สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกัน Time Frame สี่ ชั่วโมงมาถ้าดูแค่แท่งเทียนนะเมื่อวานนี้อ่ะขยายขึ้นมา ก็จะพบว่าเขาเป็น sideway up นะครับ sideway up ขึ้นมานี่ประมาณแท่งเทียนแถวๆนี้เนาะทีนี้แท่งเทียนใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันยังไม่ได้บ่งบอกอะไรเรานะ เพียงแต่ว่าถ้าเราดูจากรูปแบบที่เราคุยกันไว้ก็คือ มีการทำกรอบ อาร์ เอฟ ไว้ตรงนี้เนี่ยเขาถ้าเขาขึ้นต่ออ่าพูดในกรณีเขาขึ้นต่อกันนะ ถ้าเขาขึ้นต่อถามว่า supply นี้ยังจะเอาอยู่ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ตรงนี้ใช้ครั้งที่หนึ่งนะครับ ใช้ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ไอ้ตรงที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะใช้ครั้งที่สองคือครั้งที่สองเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่มันจะผลักดันราคาลงไปได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเขายังแช่อยู่หมายความว่ายึกยักอยู่แถวเนี้ยมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปข้างบนได้สูง ซึ่งเป้าหมายในการขึ้นไปข้างบนของเขาอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็น swing high ตรงบริเวณแถว สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะเส้นเนี้ย สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปถึง พอขึ้นไปถึงเนี่ยวิธีการของเขาก็คือว่าผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นไปเคลียร์ liquidity ที่อยู่ข้างบนเนี่ยเพราะหลายคนก็ใช้แนว swing high เนี่ยเป็นแนวต้านใช่ไหมอาจจะมีการ sell แถวๆเนี้ยนะ sell แถวๆ swing high เดิมเนี่ยแล้วก็วาง เอส แอล ไว้เขาก็อาจจะเขานี่หมายถึง Market Maker เนาะเขาก็อาจจะลากขึ้นไปสักพักหนึ่งให้คนที่ sell เนี่ยโดน stop loss ไปก่อน แล้วคนที่มันจะมีเทรดเดอร์อีกประเภทหนึ่งอะ follow buy เนี่ย buy ตามแนวเบรกเนี่ยเขาก็จะดึงกลับนะเพื่อที่จะให้คน buy เนี่ยคายของออกมา เดี๋ยวค่อยว่ากันขึ้นต่ออย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นการที่เขาไป break high เดิมเนี่ยมักจะเจอการดึงกลับซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นผมไม่ไม่ค่อยนิยมให้ follow buy นะครับอ่าเรารอเขาย่อแล้ว buy ดีกว่านะ โอเค อันนี้ในกรณีที่เขาขึ้นต่อมันก็จะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าเออเขาขึ้นต่อใช่ป่ะ แล้วดึงกลับเนี่ยโอเคเข้า gap เราเลยก็คือเรามีกรอบ อาร์ เอฟ อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เราก็ลาก Fibo นะครับ ถ้าสมมติเขาขึ้นต่อจริงๆนะ แล้วมีการย่อให้เราลาก Fibo อ่าสมมุติผมทำเป็นภาพให้เพื่อนๆเห็นแบบนี้ก่อนเนาะ ปุ๊บ ขึ้นไป แล้วมีการย่อลงมาอ่ะ โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่า ชัดกว่า มีลูกศรไหมอ่ะ โอเค ถ้าขึ้นไปอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆลาก Fibo นะครับ จากด้านล่างของกรอบ อาร์ เอฟ ก็คือบริเวณเท่าไหร่ครับ สามสองสี่ห้า ลากไปจนถึงจุดสูงสุดที่เขาขึ้นไปทำแล้วก็เริ่มย่อ ทีเนี้ยมันก็จะได้กรอบการเทรดย่อ buy อยู่ในแนวเนี้ยก็คือจุดสูงสุดที่เขาทำแล้วก็จุดต่ำสุดในกรอบ อาร์ เอฟ เราก็เลือกเอาละกันว่าเราชอบ Fibo แนวไหนหรือว่าแนวรับแนวไหนนะ สมมุติว่าตรงนี้อ่านี่บังเอิญว่า demand zone มันตรงกับ Fibo เจ็ดสิบจุดห้า เราจะอยากจะ buy ที่ demand zone นี้ เราก็รอให้เขาเข้ามาถึงเราอาจจะตั้ง pending ไว้ก็ได้ เพราะว่าถ้าโซนมันไม่กว้างมาก เราตั้งได้แต่โซนสี่ชั่วโมงไม่มีไม่กว้างหรอกกว้างทุกอันแหละ เราอาจจะรอ confirmation ใน time frame เล็กก่อน แล้วค่อย buy ขึ้นไปก็ได้ หรืออรอ pattern กลับตัวต่างๆเนี่ย แล้วเราค่อย buy กลับขึ้นไป ใครที่จะ buy ใน time frame อย่าง time frame สี่ชั่วโมงอาจจะต้องย่อยไปหาแนวรับใน time frame เล็กๆ เพื่อที่จะบีบให้มันแคบลงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการเนาะ ในกรณีที่เขาขึ้นต่อ break high ขึ้นไปแล้วชักกลับลงมาเนี่ย เราก็จะได้กรอบ อาร์ เอฟ เราตี Fibo จากด้านล่างของกรอบก็คือแถว สามสองสี่ห้า ไปจนถึงด้านบนสุดก่อนที่เขาจะย่อ เราก็จะได้ Fibo นะ พยายามเน้นแถว Golden Zone นะ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบจุดห้า เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็ แปดสิบแปดจุดหก นะครับ อ่ะ นี่กรณีขึ้น ส่วนกรณีลง กรณีลงเราก็ใช้ไอ้กรอบ อาร์ เอฟ นี่เหมือนกันแหละ แต่เราจะตี Fibo จากตรงนี้เลยก็คือ low สามสองสี่ห้า ไปจนถึง high อ่ะ high ถ้าเขายังไม่เบรกสามสามเก้าสอง เราก็ใช้ Fibo ตัวนี้ก็ได้นะครับ อืม เนี่ยกรอบนี้ ก็มีแนว demand zone หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ origin zone อืม origin zone ก็คือตรงนี้นะครับ ด้านล่างเลยนะ ด้านล่างเลย เท่าไหร่ครับ demand zone ตรงนี้ สามสองสี่ห้า ถึง อ่าผมกดอะไรเนี่ย อืม สามสองสี่ห้า ถึง สามสองหกแปดอ่ะมันโซนมันกว้างเนาะโซนมันกว้างเพราะมันเป็นแท่งเทียนเราจะเอาบีบแค่ไส้ก็ได้อ่ะบีบแค่ไส้มันก็จะได้ ใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะหกสี่หกห้าอ่ะโอเคก็ลดลงไปนิดนึงนะครับ อ่ะโซนนี้ถ้าสมมุติเขา ย้อนลงมาเราก็เลือกเอาละกันเราจะเอาตรงแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงกับแนวเส้น trend line ตรงนี้พอดีหรืออ่าถ้ามันเด้งขึ้นไปแล้วลงอีกเราก็ยังมีอีกโซนหนึ่งให้เราเลือกนะเพราะฉะนั้น แนะนำว่าถึงแนวรับให้เรา buy นะครับแต่ว่าอาจจะรอ confirmation นิดนึงนะครับ เลือกเอาละกันนะว่าเพื่อนๆชอบแนวไหน โอเคอ่ะสี่ชั่วโมงจบไป หนึ่งชั่วโมง อ่ะหนึ่งชั่วโมงมุมมองหนึ่งชั่วโมงก็ยังเป็นมุมมองเดิมเนาะ คล้ายๆกับสี่ชั่วโมงแหละถ้าขึ้นไปแต่ว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเห็น Fibo สอง สอง สองแนวก็คือ Fibo เส้นสีเขียว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Invert Head and Shoulder ตัวนี้กับสีม่วง สีเขียวนี่อยู่ที่ สามสี่ศูนย์ห้า นะครับสีม่วงก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Invert Head and Shoulder ตัวด้านล่าง สองพันสี่ร้อยสิบ ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นการที่เขา ราคาเขาขึ้นต่อเขาอาจจะมี การชน Fibo ตรงเนี้ยซึ่งเป็นแนวมหาชนนะ ใครๆก็ คาดหวังนะเพราะว่าโดยปกติ คนที่เทรดด้วย pattern เนี่ยเขาก็มักจะใช้ หนึ่งเท่าของไอตัว invert head and shoulder เนี่ยเป็น เป็นอะไรครับเป็นตัว take profit ใช่ไหมมันก็อาจจะมีการย่อลงมาได้นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันหนึ่งเท่าของ ไอตัว invert ตรงเนี้ยก็คือ แนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนาะถ้าตี Fibo มันจะชัดกว่าถ้าลากลูกศรมันไม่ค่อยชัดนะ อ่ะโอเคทีนี้สมมุติถ้าขึ้นอ่ะมีการชน Fibo ตรงแถว สองพัน อ่ะ สามพันสี่ร้อยห้า สามพันสี่ร้อยสิบ อาจจะมีการย่อ ใครที่จะใช้ Fibo ตรงนี้ในการ sell ผม ผมก็ อ่า ผมไม่ได้ห้ามว่าใช้ไม่ได้นะแต่ใช้แล้วอ่ะเราต้องมี stop loss แบบแน่นๆเลยนะเพราะมันเป็นแค่ Fibo อ่ะแล้วก็ไอ order block ตรงเนี้ยมันก็ถูกใช้อยู่ใช่ไหมมันแช่แช่จุ่มๆตรงนี้อยู่ตั้งนานแล้วอ่ะการที่เขาจะทะลุขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะเลยไอตัว Fibo ขึ้นไปอ่ะเพื่อที่จะ เอ่อจะไปเคลียร์ liquidity ด้านบนของ swing high สี่ชั่วโมงมันก็เป็นไปได้นะ อ่าเพราะฉะนั้น ก็ระวังนะถ้าใครจะ sell ตามแนวนี้ไม่ได้ห้ามให้ sell นะแต่ sell แล้วต้องระวังการที่เขาจะไปต่ออีกนะครับการจะไปต่ออีกก็เป็นไปได้นะแต่ถ้า sell แล้ว เขาย่อลงมาก็หาโอกาส take profit บางส่วนไปก่อนหรือว่าจะคาดหวังให้มันลงมาหา โซนด้านล่างของกรอบ อาร์ โอ เอฟ อันนี้อีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เราก็ต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าโอเค นี่ในกรณีที่เขาขึ้นต่อนะอาจจะมีการชน Fibo สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของไอตัว invert head and shoulder นะครับ แล้วก็อาจจะย่อก็ได้นะครับ แล้วถ้าเขาลงล่ะ เขาสมมุติเขาไม่ break high ตรงนี้แล้วลง เราก็ใช้แผนเดิมเมื่อวาน หรือว่าแผนคล้ายๆ สี่ ชั่วโมงเมื่อกี้ก็คือ เราก็ลาก Fibo ขึ้นไปนะครับ อืม ขึ้นไปหา high ตรงเนี้ย ซึ่งมันก็ปิ่มๆจะเบรกอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเขาไม่เบรกอ่ะเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปไม่ผ่านใช่ไหม เขาก็อาจจะย่อลงมา แต่ย่อลงมาเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะมาใช้ตัว Fibo ของกรอบ อาร์ โอ เอฟ ข้างล่างเลยไหม พวก Golden Zone หรือจะมาปิด gap เลยไหมนี่ไม่รู้ ใครที่สวนมันจะเรียกสวนก็ไม่ไม่เชิงเนาะ ใครที่จะ sell ตามรูปแบบอย่างนี้ก็คือคาดว่ามันจะไม่ break high เนี่ย ก็อาจจะต้องมีการ take profit ตาม อาร์ อาร์ ไปก่อน อย่างเช่นเรา เอส แอล ห้า ห้าร้อย ห้าร้อย จุดใช่ไหม หรือว่า ห้า เหรียญเนี่ย เราอาจจะ ที พี สักพันเหรียญก่อน หรือว่า พันห้าร้อย เหรียญตาม R อันนี้ อาร์ เท่าไหร่ครับ สอง ต่อ หนึ่ง อันนี้ R เท่าไหร่ครับ สาม ต่อ หนึ่ง ก็ ก็เอาสั้นๆไปก่อนนะ มันยังไม่ได้เป็นเทรนที่ชัดเจน โอเค ถ้ามันลงมาหา อาร์ เอฟ แล้วเรา buy ขึ้นไปเนี่ย เราคาดหวังให้มัน break swing เลยได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เรายังคาดหวังอะไรไม่ได้นะ อืม โอเค นี่เป็นมุมมองใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ ถ้าขึ้นทำยังไง ถ้าลงทำยังไง เพื่อนๆ ไปวางแผนเอานะ โอเค ไปดูที่ time frame สิบห้า นาทีอ่ะเราจะเห็นชัดเจน เดี๋ยวผมอธิบายเมื่อวานก่อนเนาะ เมื่อวานอันนี้เป็นกรอบของเมื่อวานเนาะ อืม เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เป็นกรอบของเมื่อวาน ราคาเนี่ยเขาเขาติดไอแนว supply ที่ผมบอกตอนเช้าเลยตอนที่ทำคลิปเนี่ยก็คือตรงนี้เนาะ ตรงนี้แนว supply แนวแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆ sell แนะนำว่า sell ตาม อาร์ อาร์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยายไอเส้นนี้มันไม่ตามไปนะ เอาดูเส้นปะละกันนะครับ เส้นปะก็คือเส้นปะตรงนี้นะกับเส้นปะตรงนี้ดูเวลานะครับอืมเมื่อวานนี้เขาเปิดตลาดมาเขาขึ้นชน supply zone และเขาย่อลงมา ไอ้ตรงเนี้ยมันก็หลายเหรียญอยู่พอสมควรนะ ถ้าเราเทรดเราวาง อาร์ อาร์ แบบนี้ก็ได้เนาะสมมุติเรา sell ที่กึ่งกลางของไอ้โซนเนี้ย เราก็ควรวาง stop loss ขึ้นไปอาจจะสัก ห้า เหรียญอ่าสมมติคน Sell บอกว่าเอาสัก ห้า เหรียญ เราลองดูซิ ที พี แรกอ่ะหนึ่งต่อสองอ่ะ หนึ่งหมื่น จุดเนี่ย ไม่ใช่หนึ่ง หนึ่งพัน จุดเนี่ย เราได้เปล่า ได้นะครับ ถ้าเราเทรดด้วย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองเนี่ย sell ตรงเมื่อวานเนี้ย เราก็ได้ หนึ่งพัน จุดเห็นไหมเนี่ย สิบ เหรียญ อ่ะ ลองลงมาอีกสิ หนึ่งพันห้าร้อย ได้ไหม หนึ่งพันห้าร้อย มันเกินที่เขาจะให้มันก็เลยไม่ได้นะครับทำถามว่าทำไม หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ได้ เราก็ดูทางด้านซ้ายมือดิ มันมีแนวรับอะไรบ้าง อ่ะ มันมีไส้ของแท่งเทียนเนี้ยนะครับ มันไม่ให้เราทะลุลงไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง take profit ไป อาร์ หนึ่งต่อสอง เราก็พอได้นะครับ ไม่ใช่ว่าขี้เหร่เกินไปเนาะสำหรับคนที่ sell ในในอ่า supply zone ตรงนี้อ่ะพอมันพอมันเบรกขึ้นมา โซนตรงนี้ผมไม่ได้ให้ไว้เนาะเพราะผมบอกว่ามันไม่สวยแต่ถ้าใครเทรดใน time frame เล็กลงมาหน่อยเนี่ย ก็จะเห็นเนาะสมมุติเราเปลี่ยนเป็น ห้า นาที อันนี้ recap ของเมื่อวานนะครับ <laughs> เทรดใน ห้า นาที เราก็จะพบว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแนว supply zone ที่มีแท่งเทียนเห็นไหม มีแท่งเทียน สอง แท่ง แล้วมี fair value gap ด้วย โซนที่แข็งแกร่งผมบอกแล้วว่าต้องมี fair value gap เนาะ ใครจะตีโซนแค่แท่งนี้ แท่งเดียวก็ได้นะครับ แท่งเนี้ย นี่บริเวณนี้แท่งเดียวก็ได้ ซึ่งพอมันขึ้นมาชน มันก็ย่อลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ ใครที่เทรดตรงนี้อ่ะผมผมก็จะบอกว่าเราก็ลองวัด อาร์ อาร์ ดูสิ สมมุติเราเทรดอ่าตรงเราเอาตรงขอบล่างของโซนเลยอ่ะสมมุตินะเราอยากได้ใช่ป่ะ เราก็อาจจะอ่ามี stop loss ที่กว้างนิดนึงเนาะเพื่อที่จะไม่ให้มันโดนอาจจะเจ็ดเหรียญก็ได้อ่ะเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเรา อาร์ อาร์ สองต่อหนึ่งก็พันสี่ร้อยจุดใช่ไหมอ่าเนี่ยสองต่อหนึ่งเราก็ได้นะ ถ้าเราเทรดแบบ อาร์ อาร์ สองต่อหนึ่งนะที่ผมบอกว่าเทรดตาม อาร์ อาร์ เนี่ยก็คือว่า sell แล้วตามแนว supply zone อ่ามันมี fair value gap ด้วยอันนี้เรา sell ได้นะครับ แล้วย่อลงมาเรา take profit ไปก่อนก็ได้ อาร์ สองต่อหนึ่งสักไม้หนึ่งหรือว่าสักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยลองดูซิว่ามันจะลงไปได้ อาร์ เท่าไหร่ อ่าถ้า อาร์ อาร์ สามต่อหนึ่งล่ะสามต่อหนึ่งอ่ะ สองพันหนึ่งร้อย จุดก็ยังได้นะครับ ก็ยังได้ สิ่งที่บอกว่าจะได้ไม่ได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับแนวรับที่อยู่ใกล้ๆ ไอ้ไส้เนี้ยมันเป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นคงไม่คาดหวังว่ามันจะหลุดไส้ไปก่อนใช่ไหม เพื่อนๆก็คงจะมองเห็นนะว่าไส้เนี่ยมันเป็นแนวรับนะ เพราะว่ามัน break high ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะมัน break high ตรงนี้ไปไอ้ไส้เนี่ยมันก็เป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นการที่จะ take profit เนี่ยสูงสุดเราคงได้แค่ สามอาร์ หรือ สองพันหนึ่งร้อย จุดประมาณเนี้ยนะเมื่อวานนี้ก็เทรดได้ สอง จังหวะแล้วนะ จังหวะที่ หนึ่ง จังหวะนี้ จังหวะที่ สอง จังหวะนี้นะครับ คนที่จะ sell นะ ส่วนคน buy เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ต้องอาอาจจะต้องหานิดนึงอ่ะนะอาจจะเป็น demand zone ตรงนี้มันก็ขึ้นไปให้เราไกลอยู่พอสมควรนะอ่าสมมติตรงนี้เป็น demand zone เพื่อนๆจะเทรดก็วาง อาร์ อาร์ ก็คืออ่ากลางโซนใช่ไหมสมมติสมมติอ่าเลือกกลางโซน stop loss เท่าไหร่ ห้าพันจุดห้าเหรียญอ่าถ้ายอมได้ก็ก็ยอม ห้า เหรียญอ่ะ ที พี หนึ่งนะพันพันจุดเอาสองต่อหนึ่งเอาก็ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแนว supply zone อ่ะมันอยู่ตรงนี้ นี่ supply zone มันอยู่ตรงนี้ มันยังไม่ถึงไง มันยังไม่ถึงมันก็เลยขึ้นต่อนะครับ เนี่ย เอา อาร์ อาร์ สักหนึ่งต่อสามได้ไหม ได้ เพราะว่ามันยังไม่ถึง supply zone นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีการที่เพื่อนๆจะเทรดตาม อาร์ อาร์ นะ ตามแนวรับแนวต้านชนเด้ง ชนย่อ เออ ประมาณนี้ได้ แล้วก็ไอแนว supply ตรงนี้อ่ะสมมุติเรา sell มาที่ขอบล่างของ supply เนาะปุ๊บ อ่ะเราวาง stop loss อันนี้โซนไม่กว้างก็วาง basic นะ ใน time frame สิบห้านาทีหรือ ห้า นาทีผมมักจะวางประมาณสักไม่เกิน สิบ เหรียญนะครับ ก็คือประมาณ ห้า เหรียญอ่ะอันนี้ถือว่าเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะดูสิ ได้ไหมหนึ่งต่อสองก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้คาดหวังให้มันหลุด low เราเอาแค่ไอ้ demand zone เดิมเนี่ย มันก็ยังมาไม่ถึงเนาะ เออ มันพันห้าร้อยจุด ไม่ได้นะ เนี่ยเพราะว่ามันเด้งไปก่อนอ่ะ basic เลยสองต่อหนึ่งเนี่ยได้นะครับ อืม โอเค แล้วเขาก็มีการพุ่งขึ้นมาเลย พุ่งขึ้นมาหาแนวต้านที่ผมให้ไว้นะครับ ถามว่าแนวต้านนี้คือแนวต้านอะไร ถ้าเราเปลี่ยนเป็น สิบห้า นาที ก็อีก fair value gap มาแหละ fair value gap ที่ผมให้ไว้เมื่อวานนี้ตรงนี้นะ ที่ผมบอกว่าน่าจะมีตรงเนี้ยที่สามารถที่จะย่อได้ มันก็ย่อจริงอะแหละ แต่ว่ามันย่อแล้ว คือมันมาดึกแล้วไง กี่โมง สามทุ่มครึ่งจะถือว่าดึกในตลาดอเมริกาไหมก็ไม่นะ แต่ว่าพอชนแล้วมันเริ่ม sideway เลยเห็นไหมอืมใครเทรดเมื่อคืนนี้ ต้องรอเลยนะสามทุ่มครึ่งนะครับ แล้ววิธีการของเราล่ะ อ่าสมมติคนที่เทรดไอ้ตรง fair value gap นี้ใช่ไหมเพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่ามันเป็น gap อะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็น gap นะครับ วิธีการเทรดก็คือ อ่าก็เหมือนเดิมแหละ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ สมมุติเราเอากลางโซนของ fair value gap อาร์ สอง ต่อหนึ่งก่อนนะครับ ก็ สักห้าร้อย ห้าร้อยนะ แต่พอดีตัวเลขอันเนี้ยของแพลตฟอร์มของผมอะตัวเลขมันมี ด้านหลังสาม สาม สามหน่วยนะ มันก็เลยไม่ใช่ห้าร้อยเป๊ะๆนะ ไม่ใช่สองหน่วย ผมก็เลยต้องเติมศูนย์ไปตัวหนึ่งอะเพื่อนๆไม่งงนะ เดี๋ยวบอกห้าร้อยทำไมกรอกห้าพันวะ <laughs> โอเคอ้าวสองต่อหนึ่งไปก่อนนะครับสองต่อหนึ่งเรายอมเสีย ห้าเหรียญ แต่เราได้ประมาณสิบเหรียญก็ได้นะ มันก็ยังได้เห็นไหม สั้นๆเนี่ย ถ้าไอ้คำว่าสั้นๆของผมเนี่ยคือ อาร์ อาร์ สองต่อหนึ่ง แล้วก็ประมาณสักพันจุดนะพันจุดของเพื่อนๆก็ลองไปวางหลอตเอานะว่าหลอตประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าหลอตหนึ่งนี้ได้พันเหรียญเลยนะ ใช่ไหมเออ อ่าโอเค อ่าแชร์แชร์กันเนาะว่าวิธีการเทรดแบบ เด้ง sell ย่อ buy แบบสั้นๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้วันนี้ล่ะ วันนี้ถ้าเขาขึ้นต่อ ถ้าเขาขึ้นต่อก็จะมีแนว supply zone ตรงนี้ ซึ่ง เมื่อวานผมให้ดูแล้วว่าเกิดจากแท่งเทียน เอาไปย้อนอีกย้อนดูนะ ก็แท่งเทียนที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือแท่งนี้ แท่งนี้นะเขายังไม่ถูกใช้นะความแข็งแกร่งเขายังมีอยู่นะครับ ชนแล้วอาจจะย่อได้นะ อ่ะไอโซนข้างบนเนี่ยสีชมพูชมพูเนี่ยเพื่อนๆลองไปตี ในแพลตฟอร์มของตัวเองว่าแท่งเทียนของตัวเองเป็นยังไง แล้วก็ตีเอาไว้ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าขึ้นต่อก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าชน แล้วอาจจะมีการย่อทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยชนเนี่ยก็ต้องไปเลือกดูว่าเราจะไป sell อ่ะชนแล้วผมก็แนะนำว่า sell เนาะจะ sell ที่ขอบล่างเลยไหมหรือจะไป sell ที่กึ่งกลางของโซน อันนี้เพื่อนๆต้องไปเลือกเอา แต่ ครั้งแรกเนี่ย ผมคิดว่าชนแล้วมีการมักจะย่อนะ ชนขอบล่างอ่ะมันมักจะย่อลงมาก่อน แต่ถ้ามันย่อลงมาแล้วมันยังจะเอาต่อแสดงว่ามันมีโอกาสยึกยักอยู่แถวนี้ จะขึ้นต่อหรือจะลงเนี่ยก็ อีกเรื่องหนึ่งต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเวลาชนโซนครั้งแรก มักจะมีการย่อก่อนย่อมากย่อน้อยมีอ่ะสองเหรียญสามเหรียญมีให้เห็นใครจะเทรดสั้นๆ ก็ประเภทชนแล้วย่อเนี่ยก็ ก็พอทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือชนแล้วสร้างชุดกลับตัวแบบนี้เราจะได้ sell ตรงบริเวณที่มันมันมันค่อนข้างที่จะมี stop loss สั้นๆนะนะ อืมนะแบบนี้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าใครจะ bet ชนแล้วย่อเลยก็ต้องรับความเสี่ยงเอานะครับอ่ะโอเคผมมีมุมมองว่าถ้าขึ้นไปชนเขาอาจจะย่อลงมาได้นะครับ ถามว่าชนแล้วมันจะทำให้เกิด Break of Structure ตรงนี้ไหม ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ ถ้าเขาปิดด้วยเนื้อเทียนมันก็อาจจะเกิด Break of Structure ได้ แต่อย่างที่บอกใน Time Frame ที่เป็นรายนาทีเนี่ย การเกิดพวก Break of Structure หรือว่า CHoCH เนี่ย อย่างนี้ CHoCH ใช่ไหม CHoCH Break of Structure อ่ะ สมมุติว่าเขาขึ้นไปตรงนี้มันก็จะเกิดการ Break of Structure แต่การ Break of Structure ใน Time Frame เล็กอะนะครับเขาก็อาจจะเกิดการ CHoCH ตามมาได้นะ ถ้าสมมุติเขาลง Time Frame ใหญ่เขาย่อ มันก็อาจจะเกิดการ Change of Character ได้ แต่ใน Time Frame ใหญ่มันยังมีแนวรับที่เป็นพวก อาร์ โอ เอฟ อะไรอยู่อ่ะ มันก็อาจจะทำให้เอ่อเกิดรูปแบบแบบนี้ แล้วก็ขึ้นต่อเกิด อาร์ โอ เอฟ ไปอีกก็ได้นะครับ อืม อันเนี้ยระวังให้ดีนะใน Time Frame เล็กเนี่ย มันมักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆ เนาะ CHoCH ไป CHoCH มานะครับ อืม อ่ะ โอเค ถ้าถึงแนวต้าน อ่ะ ข้างบนเรา sell นะครับ ถ้าย่อลงมาเลยล่ะ เราก็มาหาแนวรับนะครับ แนวรับก็เหมือนที่ผมตีไว้ให้เมื่อวานนี้นะครับ แนวรับที่ยังไม่ถูกใช้ก็จะเป็นพวกโซนข้างล่างที่เป็นกลุ่มก้อนนี้แล้วก็ gap ที่เขาเกิดขึ้นนะครับ ตัวเลขผมให้ไว้แล้วเนาะเออเพื่อนๆก็ไปดูเอาตามโซนที่ผมบอกโซนแรกอ่าเอาที่ใกล้กว่าพวกนี้ก่อนนะ เพราะเมื่อวานนี้เราให้ตัวเลขข้างล่างไว้แล้วมันมาไม่ถึงเราเอาโซนที่มันเกิดขึ้นใหม่นะครับ โซนแรกน่าจะเป็นโซนตรงนี้อ่าราคาเท่าไหร่ แท่งเทียนที่มันเป็นแท่งเทียนข้างล่างนี้เลยนะครับ สามสองห้าศูนย์ถึง สามสองห้าห้าอ่ะโซนไม่กว้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าลงมาอาจจะมีการเด้งขึ้นไปได้อ่ะเราก็เทรดตาม อาร์ อาร์ ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ก็ได้ อย่างเช่นอ่าเราเทรดที่กึ่งกลางโซนใช่ไหม เราก็วาง stop loss ไว้เอาที่เหมาะสมนะ แต่ว่าถ้า time frame เล็กๆอ่ะรายนาทีผมมักจะวางประมาณสักไม่เกินพันพันจุดหรือว่าอ่าสิบเหรียญอ่าถ้าใครวางห้าเหรียญก็มีความเสี่ยงหน่อย ถ้าใครวางพันเหรียญ มีความเสี่ยงจริงแต่มันมักจะไม่ค่อยโดนนะครับอ่าเราก็เทรดตาม อาร์ หนึ่งต่อสอง อ่าอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ก็คือยอม ห้า เหรียญเอา สิบ เหรียญอะไรประมาณนี้เนาะเพราะมันอาจจะ ลงต่อได้นะครับอืมนี่โซนแรกเนาะ โซนที่สองโซนนี้โซนที่เป็น แท่งเทียน ที่มีไส้นะไส้กว้างพอสมควรเกือบจะเท่ากับเนื้อเลยนะผมก็ให้เป็น แนวรับ demand zone นะครับ demand zone อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สาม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  ถึง สามสามสามเก้า เห็นไหมโซนรายนาทีเนี่ยมันไม่ค่อยกว้างอาศัยเทรดแบบเด้ง เด้ง sell ย่อ buy ได้นะครับ สั้นๆ เช่นเดียวกันตรงนี้ก็ ถ้าสมมุติมันลงมายังลงมาต่อใช่ไหม ยังลงมาต่อเราก็ใช้วิธีการเดิมก็คือ ยังไงครับ อ่าสมมุติเราเลือกกึ่งกลางอ่ะนี้แล้วแต่เพื่อนนะจะเลือกกึ่งกลางเลือกขอบบนเลือกขอบล่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ยอมอันนี้โซนมันกว้างหน่อยอาจจะสัก หกเหรียญเจ็ดเหรียญแล้วก็เอา R ประมาณสัก อ่าเท่าหนึ่งก็ สิบสองหรือสิบสี่อ่ะพอดีชนแนวที่มันเคยเป็นแนวรับมาก่อนอันนี้ก็เหมาะสมนะเพราะว่าบางทีมัน จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านมันก็ให้แค่นี้นะเราก็ take profit ไปนะครับอืมอ่ะโอเคถ้า มันลง มันยังลงไปอีกเราก็ไปเลือกแนวข้างล่างเนี่ยนี้จะเข้าสู่ อาร์ โอ เอฟ แล้วนะไอแนวพวกข้างล่างข้างล่างที่ให้ไว้เนี่ยมันก็จะเข้าสู่ อ่า Fibo ของ อาร์ โอ เอฟ เราก็ไปตี อาร์ โอ เอฟ อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปหา buy เอาตามแนว Fibo ที่มันตรงกับแนวรับนะครับอ่ะโอเควันนี้น่าจะ พอเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเนาะ buy ตามแนวรับนะครับแล้วก็ sell ตามแนวต้านนะมันอาจจะใช้ได้โซนถ้าเราตีถูกมันก็จะใช้ได้เป็นพวก อะไรนะสะดุ้งโซนให้เราเทรดตาม อาร์ ได้สัก สองต่อหนึ่งก็ยังพอได้อยู่นะครับนะวันนี้ คงมีประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ